<laughs> คนแม่งโทรมาไอ้เหี้ยแม่งถามว่าเฮ้ย จาน มึงใส่พระนี่มึงมึงมึงกลัวผีเหรอหรือหรือหรือมึงเป็นนักเลงวะ ไอ้เหี้ยใส่พระก็ไอ้เหี้ย ก็เราคนไทยแม่งก็แม่งก็ใส่พระไหว้พระวะไอ้เหี้ยก็คือก็ใส่พระนะอืมเฮ้ยจริงๆก็ทุกคนกูว่าแม่งก็ใส่พระกันนะไปไหว้พระกันน่ะส่วนกลัวผีเหี้ยกลางวันแสกๆจะไปกลัวเหี้ยอะไร พอบางคนบอกว่าเฮ้ยจาน มีผังจริงเหรอ ไอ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 ผังไอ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 ตลาดหุ้นทั่วโลกอ่ะไอผังไอไอเงินยูโรดอลลาร์เฮ้ยอยากได้ไอไอผังดาวโจนส์ไออย่าไปเล่น option ไอไอผังไอไอไอตลาดหุ้นอะไรอะไรเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้เล่นได้ถูกทาง ก็บอกแล้วไงว่าขายเฮียขายขาย สมัครเรียน วี ไอ พี เออหรือสมัครเรียนระดับนู่นแพลตินัมที่โฆษณาในในเพจตลาดหุ้นไทยช่องสอง อ่าสมัครแพลตินัม เป็นที่ปรึกษามึงเลยอืมแล้วบางคนคุยเฮ้ยเฮ้ยจาน มึงมึงคุยเรื่องหลักการบ้างดิว่าว่า เนี่ยเพิ่งเพิ่งเห็นมึงเนี่ยเห็นมึงเนี่ยแล้วก็มึงคุยเรื่องหลักการดิว่าว่ามึงมึงรู้ได้ไงว่าหุ้นตัวไหนเป็นยังไงแล้วรู้ได้ไงตลาดหุ้นแม่งจะขึ้นจะลงไงไอ้เหี้ยก็มีวันเดือนปีเกิด นี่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 ไอ้เหี้ยมึงดูชัดๆนะมึงดูชัดๆเนี่ยนะนี่นะอ่า Factbook หนึ่งเก้าเก้าหกช่วงที่กูค้นคว้าวิจัยที่ตลาดหุ้น นี่ในเล่มนี้แม่งมีวันเดือนปีเกิดของหุ้นทุกตัว นี่นี่เดี๋ยวกูจะเปิดให้มึงดูนะว่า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 หน้าไหนนะแม่งมีวันเดือนปีเกิดนี่ไอ้เหี้ย เอ้ยนี่นี่แม่งหน้าห้าสิบเอ็ดหน้าห้าสิบเอ็ดไอ้เหี้ยมึงดูให้ชัดนี่นี่แม่งมีวันเดือนปีเกิด มีวันเดือนปีเกิดหุ้นเลย นี่นี่นี่ไอ้เหี้ย มึงดูให้ชัดกูไม่รู้จะทำไงให้มึงดูชัดนะแต่เหี้ยมึงก็จริงๆในในเว็บไซต์แม่งก็มีแหละวันเดือนปีเกิดที่แม่งเข้าเทรดวันแรกอะไรอย่างเงี้ยนะเออนี่นี่นี่มึงดูอีกเล่มหนึ่งนี่ ตลาดหุ้น ในประเทศไทยเออส่วนในที่กูกำลังด่าอยู่เนี่ยนะจะเป็นตลาดหุ้นที่ไหนช่างแม่งเหอะ คือหลักการของตลาดหุ้นไก่นักเล่นนะแม่งเหมือนกันทั้งโลกแหละก็คือไอ้คนเล่นแม่งอยากจะได้เงินส่วนตลาดหุ้นไก่โบรกเกอร์แม่งอยากจะแดกเงินมึงแหละ มันอยากแดกเงินเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะมันเห็นชัดๆไงว่ามึงอะไปเปิดบัญชีเท่าไหร่เงินของมึงชัดๆเลยนะ เงินของมึงอะ เงินของมึงอะนะชัดๆเลยไปกองอยู่ในโบรกเกอร์มัน มันเห็นชัดๆเลยว่ามันมันเห็นเลยเห็นเงินมึงเลยอะว่ามึงไปเปิดเท่าไหร่ แล้วมึงคิดว่ามันมันอยากจะแดกเงินใครล่ะมันก็อยากแดกเงินเงินมึงอะเงินมึงอะ หาทางแดกเงินมึงอะจะวิธีใดก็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 ช่างแม่งอะ มึงมึงถ้ามึงมึงคิดได้มึงก็มึงก็คงไม่โง่ไปให้มันแดกหรอก <laughs> จริงป่ะเออนะไอ้ไอ้ไอ้นี่นี่ปฏิทิน ไอ้อันนี้เป็นปฏิทินนะเว้ยไอ้ไอ้เหี้ยกูกู มึงมึงเชื่อว่ากูเปิดสอนมาสิบสามปีนะเว้ยกูเปิดสอนบนโลกโซเชียลนี่มาเจ็ดปีนะเออแต่แม่ง คนแม่งไม่ มันมันเรียนน้อยมากอ่ะมันมาเรียนน้อยมากอ่ะและและและที่ไอ้วิดีโอใครแล้วบอกแล้วไอ้คนที่แม่งมาเรียนแม่งแม่งมาในสภาพที่แม่ง แม่งไม่เป็นผู้เป็นคนแล้วอ่ะแม่งไปโดนชาวบ้านเขาหลอกมาทางด้านเทคนิคทางด้านฟันทางด้านข่าวสารทางด้านหูหาเหวอะไรมันมันไปโดนเขาหลอกมาจนหมดตัวแล้วมันแล้วมันค่อยมาเรียนกับกู แล้วแม่งไปจ่ายบางที่สามสี่แสนไปจ่ายบางที่ห้าหกหมื่นไปจ่ายเสร็จแล้วมาถึงกูนะเว้ย กูคิดแม่งเท่าไหร่แม่งก็แม่งก็บอกแพง แม่งกูคิดเท่าไหร่มันก็ไม่เชื่อใจกูเอางี้เดี๋ยว กูเลยบอกว่าเฮ้ยแม่งไอ้โหราศาสตร์ยูเรเนียนนะเว้ยมึงไปเรียนที่นู่นเอาเอาวอลสคูลน่ะไปดูเด็แม่งมีสถาบันรับรองระดับโลกสองสถาบันนะเว้ยสองสถาบันที่รับรองงานโหราศาสตร์ยูเรเนียนใช้ตำแหน่งดวงดาวจากองค์การนาซานะเว้ยใช้องค์จากตำแหน่งองค์การนาซานะเว้ยตำแหน่งดวงดาวนะเครื่องมือที่ดีที่สุดในโลกมนุษย์ที่ดีที่สุดในโลกคำนวณตำแหน่งดวงดาวเพื่อมาใช้ในโหราศาสตร์ยูเรเนียนแล้วโหราศาสตร์ยูเรเนียนมันก็มีวันเดือนปีเกิดของไอ้หุ้นทุกตัวของไอ้ตลาดหุ้นด้วย กูถามคำหนึ่งอ่ะมึงมีวันเดือนปีเกิดมึงไปให้หมอดูมันดูนะมันยังรู้เลยว่าอนาคตมึงจะเป็นไงแล้ว แม่งหลักการเดียวกันน่ะก็คือ กูสามารถรู้อนาคตของหุ้นและไอ้ตลาดหุ้นได้เพราะกูมีวันเดือนปีเกิดมัน กูกูว่าว่ามึงน่าน่าจะพอเข้าใจนะแต่สิ่งที่มึงไม่เข้าใจอะนะคือมึงจะหลอกกู ตลอดสิบสามปีที่ผ่านมานะกูสอนนะแม่งไม่ค่อยประสบความสำเร็จนะมีคนที่สำเร็จแล้วก็เงียบไปเป็นลูกศิษย์ที่ที่ที่กูรักมากเลยนะลูกศิษย์ที่กูรักมากลูกศิษย์ที่ที่กูดูออกเลยว่าเออ อืมเขาตั้งใจเรียนเขาเขาเป็นคนดีแล้วเขาก็เรียน ช่วงเวลาที่เขามาเรียนกับกูนะเขาไม่เคยรบกวนกูเลยแม้แต่ แม้แต่นิดเดียวส่วนไอ้พวกที่แม่งไม่สำเร็จอ่ะพวกที่แม่งเรียนเรียนไม่สำเร็จอ่ะ กูบอกตามตรงนะกูก็สอนแม่งไปอย่างนั้นอ่ะ กูก็สอนแม่งไปอย่างนั้นอ่ะเพราะแม่งแบบมันมามันมีแต่ความโลภมันมามัน กูว่ามันไม่ได้เคารพกูหรอกมันมันมามันมันพยายามจะมาหลอกล่อขอข้อมูลพยายามจะแกล้งเสแสร้งเรียนหรือแกล้งเหี้ยอะไรแม่งไม่รู้ อืม ก็ก็ไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรเพราะว่ากูก็คิดว่าเออช่างแม่งทำมาหาแดกเราอาชีพนี้ก็ ก็สอนเต็มที่อ่ะส่วนแม่งได้เรื่องไม่ได้เรื่องก็ช่างแม่ง อืมนะส่วนส่วนไอ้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 นักลงทุนตะกี้มันก็ โทรมา จริงๆนะบอกจริงนะว่ามัน มันมีคนสนใจมากเลยนะไอ้ไอ้ผังไอ้ผังไอ้เศรษฐกิจเศรษฐกิจประเทศไทยแม่งล่มสลายหกหนึ่งหรืออะไรเงี้ย บางคนบอกเฮ้ยขอเหอะหกหนึ่งหรือหกสองหรือหกศูนย์หรืออะไรขอวันที่มันแน่นอนหน่อย ให้ผังเนี่ยมันอยู่จริงๆกับผังอันนั้นมันอยู่ด้านหลัง ผังมันอยู่ด้านหลัง เออ แต่แต่กูไม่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 เขียนหรอกกูก็ไม่เขียนหรอกว่ามันตรงไหนอะไรยังไงเนี่ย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 ด้านหลังกูเนี่ยนี่กูชี้ผิดชี้ถูกเนี่ยอ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่าไม่อยากหันไปเครียดหันไปเนี่ยชี้ผิดชี้ถูกอะไรเนี่ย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 อ่าผังเนี่ย ถ้ากูเขียนนะ มึงก็รู้ มึงรู้ไหมว่าไอ้พวกเหี้ยนักวิเคราะห์ไอ้พวกโบรกเกอร์ไอ้พวกขี้ขโมยไอ้พวกไอ้นักลงทุนที่แม่งขี้ไม่ให้หมาแดกกับบาทนึงก็ไม่เคยแดกกับแม่งมาขโมยอ่ะ แหมแล้วกู มันก็กูกูโง่เด็ใช่ป่ะฮะมาเสียท่าพวกมึงอ่ะ มึงอยากได้มึงต้องจ่าย ใช่ป่ะมันเป็นมันเป็นมันเป็นธุรกิจมันเป็นสัจธรรมหรือมันเป็นความยุติธรรมของธรรมชาติเมื่อมึงอยากได้ของมึงต้องจ่าย ใช่ป่ะเพราะมึงไม่ได้คิดเอง มึงคิดเองก็คือมึงหาเงินมามึงหาเงินมานั่นคือมึงทำมาด้วยความสามารถมึงมึงได้เงินมาส่วนเนี่ยคือผังที่มันได้มาจากความสามารถของกู กูให้ผังมึงมึงให้เงินกู นี่คือความยุติธรรม โอเคนะ